ในอีกด้านหนึ่งก็ จะเสนอในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ด้านที่เป็นความหวังนะครับ และที่จริงเนี่ยเราทำงานเยอะนะครับอาจจะอธิบายได้ ยังไม่เยอะต้องยอมรับว่านี่เป็นความบกพร่อง ของเราที่เราเป็น บางครั้งเนี่ยเราใช้กลไกที่เป็นปกติในเรื่องราชการ
อืม
แต่นี้เราต้องสื่อสารอีกแบบหนึ่งคือสื่อสารสิ่งที่ประชาชนอยากได้ยินนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเพียงแต่ว่า เราหารือกันซึ่งกำหนดที่จะเป็นครบปีของรัฐบาลของนายกแพทองธารก็ประมาณเดือนกันยา
อืม
นะครับก็เพียงแต่สร้างความก้าวหน้าเฉยๆครับ
อืมมีกำหนดวันหรือยังคะหรือว่ายังไง
มารายงานครับ อ๋อเขามีแผนตั้งแต่แรกนะครับนี่เราก็เป็นต้องประชุมทุก3 เดือนและรายงานครับที่ครม.ทราบครับ
มีการต้องปรับในเรื่องของการนำ AI มาใช้เพิ่มเติมไหมคะหรือว่าอย่างไรในการแถลงผลงานของรัฐบาล
เรื่อง AI นะครับเป็นหนึ่งนโยบายที่สำคัญที่เราจะต้องนำเสนอมันมี2ด้านนะครับด้านที่เป็นความหวังเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับคณะกรรมการ AI ที่จัดตั้งขึ้น
ค่ะ
นะครับและโดยที่ระดมเอาผู้ที่เชี่ยวชาญตลอดจนติดต่อกับภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องทำอย่างไรให้ประชาชนได้ประโยชน์จากตรงนี้นี่ก็คือสิ่งที่เราเตรียมที่จะทำนะครับในเร็ววันนี้นะครับโดยที่ทาง กระทรวงดีกระทรวงอวนะครับคงจะได้ผนึกกำลังกันและบวกกับตัวภาคเอกชนเอง พรุ่งนี้ก็จะมีพวกของตัวแทนของพวกภาคเอกชนจะมาใช้คุยกับผมเหมือนกันนะครับเราจะได้ใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนเป็นประโยชน์กับการทำมาหากินเป็นโอกาสใหม่ๆยังไงบ้างครับ
อืม อืมรูปแบบการประชาสัมพันธ์ผลงานของรัฐบาลในครั้งนี้ มีการวางไหมคะว่าจะทำอย่างไรให้มันปังแล้วก็เข้าถึงกับประชาชนได้มากอย่างเงี้ย
แนวทางใหญ่ๆอย่างที่ว่าก็ต้องปรับวิธีสื่อสารสิ่งที่ประชาชนอยากได้ยิน
อืม
สิ่งที่สำคัญที่มีผลงานเรียบร้อยแล้วก็คือผลงานของการจัดการสิ่งที่เป็นทุกข์ของประชาชนนะครับ
อืม
แล้วด้านที่เป็นกำลังจะสร้างงานสร้างนี่มันยากต้องใช้เวลา ปัจจุบันนี้เนี่ยมันถึงเวลาเนี่ยผมเช่น20 บาทตลอดสายอย่างเงี้ยใช่ไหมมันชัดเจนอยู่แล้วเดือนตุลาจะทำได้นะครับแต่ว่ากว่าจะแต่ละเรื่องจะออกมาเนี่ยมันผ่านกระบวนการกฎหมายต่างๆนะครับอันนี้ผมว่าเป็นตัวอย่างชัดๆนะครับที่เป็นผลงานสิ่งที่ทำแล้วอย่างเช่นเรื่องของคุณสู้เราช่วยนะครับเพื่อเป็นการที่จริงคือการแก้หนี้สินของประชาชนการแก้หนี้สินของประชาชนได้ดำเนินการแล้วนี่มีผลงานแล้วยังขยายผลงานต่อต่างๆเหล่านี้เราจะต้องหาวิธีสื่อสารให้ชัดเจนนะครับว่าเราทำแล้วทำต่อทำไปเรื่อยๆจนกว่าประชาชนจะเป็นสุขครับ
ท่านค่ะแล้วอย่างเรื่อง entertainment เนี่ยค่ะที่รัฐบาลเดินคือพักเอาไว้ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมีการบอกกับประชาชนด้วยไหมคะ เพราะว่าก็เป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยอะค่ะ
วันนี้ในเรื่องของการสื่อสารเรื่อง entertainment นะครับผมว่าเรายังดำเนินการต่อสื่อสารกับประชาชนให้รู้ว่า Entertainment ไม่ใช่คาสิโนอย่างที่เขากล่าวหา แต่เป็นเรื่องที่การสร้างรายได้โดยระดมทุนจากต่างประเทศแล้วมาสร้างงานสร้างรายได้ให้ประชาชน ไม่ได้หยุดเลยนะครับ ก็สื่อสารกับประชาชนต่อไปนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นแผนงานต่างๆที่ดำเนินต่อครับ
คุณหมอคะถามกระแสเรื่องที่คือก่อนหน้านี้เมื่อหลายวันก่อนมีกระแสว่าโฆษกรัฐบาลเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนตัวเพราะอย่างคุณจักรภพก็ออกมาโพสต์ถึงแบบร่อนโปรไฟล์เลยอะไรเงี้ยคือตอนนี้ คือทางมนตึกไทย มีการคิดเรื่องนี้อย่างไรคะ
คือเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับ คือถ้าเป็นทางการเมื่อไหร่แล้วก็คงจะมีการประกาศมาครับ นะครับ ครับผม
ท่านคะเรื่องการยื่นคำชี้แจง
ท่านคะตอนนี้คำชี้
มีการยืดระยะเวลาขอคำชี้แจงออกไปอีก15 วันไม่ใช่คะ
ตอนนี้วันนี้กำลังเตรียมการอยู่นะครับ ถ้าหากว่าทำไม่ทันก็คงจะต้องมีการขอยืดนะครับ
ได้ให้อาจารย์วิษณุ
เห็นวันก่อนมี เห็น
มาช่วยหรือเปล่าฮะ
ผมว่า วันนี้เนี่ยนะครับข้อเท็จจริงเนี่ยต้องมาซะก่อนนะครับ แล้วก็ที่ปรึกษากฎหมายก็ทุกคนที่มีความ มีข้อคิดเห็นหรือข้อแนะนำดีๆ เรารับฟังหมดครับ
ตอนนี้ทีมกฎหมายมีกี่ชุดอะครับ คุณหมอครับมีทั้งฝั่งรัฐบาลด้วยหรือฝั่งส่วนตัวด้วยฮะหรือทางพรรค
ก็มีชุดของท่านนายกนะครับ จะมาจากทางไหนก็แล้วแต่นะครับครับผม
เราจะ
อย่างเหตุผลอย่าง
ใช้จุดไหนในการชี้แจงข้อกล่าวหาเราจะใช้ข้อไหนสู้กับคำร้องนะครับผม
ความเป็นจริงเจตนาที่รักษาผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับ แล้วก็ผมว่าสื่อสารกันให้ชัดเจน และแม้กระทั่งกระบวนการที่ทำผ่านมาเนี่ยนะครับ เราถูก เขาใช้ประโยชน์จากการวิธีการต่างๆ โดยวิธีที่ไม่เหมาะสม อย่างเช่นการเอาคลิปนะครับ ที่การคุยกันด้านส่วนตัวมาเผยแพร่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไปฟังในคอนเทนต์และเนื้อหาจะเห็นว่าเจตนาทั้งหมดเนี่ยเป็นการรักษาผลประโยชน์ของชาติ ด้วยวิธีการที่กับสื่อสารกับคนที่ ไม่ได้เป็นตัวแทนรัฐบาลด้วยซ้ำนะครับผมว่าหลักอันนี้ชัดเจน
อย่างเจตนาที่คุณทักษิณได้เคยพูดไว้บนเวทีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่บอกว่ามันเป็นเจตนาที่บริสุทธิ์แล้วก็เหมือนเป็นการแบบ เจตนาที่จะโทรเข้ามาเพื่อที่จะให้พูดคุยคนเดียวอันนี้คือน้ำหนักเนี้ยดูแล้วว่าจะใช้เป็นข้อชี้แจงได้เพิ่มไหมคะ
ผมอยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ค่ะ
วันนั้นเนี่ยท่านนายก ถูกติดต่อมานะครับ แล้วก็เลื่อนนัดมา 2-3 ครั้ง ท่านนายกไม่สบายใจที่จะต้องคุยก็ได้ติดต่อทางผม ผมก็ได้เชิญท่านรัฐมนตรีต่างประเทศ และรัฐมนตรีภูมิธรรมเข้าไปด้วย ไปร่วมนั่งหารอเขาติดต่อนะครับ ระหว่างเจรจาในหวดก็บอกว่าโอ้เขาจบไม่ได้เขาต้องขอหารือกับท่านฮุนเซนนะครับ แล้วก็เลยต่อสายไปให้ท่านฮุนเซน เราก็นั่งรอแล้วเขาก็ถ่ายภาพของท่านฮุนเซนนอนเนี่ยส่งมาให้เราก็บอกว่าปลุกสินะครับ นี่เรื่องใหญ่นะ เรื่องระหว่างคุย แต่ว่าเขาไม่ได้ทำตาม อย่างไรก็ตามข้อสำคัญคือฮุนเซนไม่ได้เป็นตัวแทนรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดบนเวทีในเรื่องของการเจรจาไม่ได้เจรจากับทางผู้นำของทางกัมพูชาเนี่ยคือจะเป็นแนวทางในการชี้แจงกับศาลใช่ไหมครับ
ข้อเท็จจริงครับ ผมว่าเราเล่าข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วก็จะเห็นเจตนา เพราะว่าท่านนายกคำนึงถึงเรื่องของคุยกับทางด้านของภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงต่างประเทศหรือกระทรวงกลาโหม แม้กระทั่งการที่รับสายส่วน ส่วนตัวกันเนี่ยนะครับซึ่งไปต่อกันนอกเวลาหลังจากนั้นที่พวกเรากลับบ้านกันหมดแล้วอยู่กันคนละทิศคนละทางแล้วเนี่ยเขาต่อสายมาคุยซึ่งปกติก็เคยคุยกันอยู่นะครับแล้วก็การต่อสายครั้งนั้นนายกไม่ได้รับปากอะไรเลยเพียงแต่บอกว่าจะไปหารือแล้วหารือแล้วตอนเช้าจะกลับมาคุยกันปรากฏว่าเขาเอาเรื่องนี้คลิปออกมาหรือว่ามีความคืบหน้ามาระหว่างที่เราประชุมอยู่ที่บ้านพิษณุโลก
แสดงว่าท่านเองคุณหมอเองแล้วก็พี่ท่านภูมิธรรมแล้วก็ท่านมารุตนี่ก็คือจะเป็น3คนที่เป็นพยานในการชี้แจงตรงนี้ไปด้วยใช่
สามารถจะเป็นพยานได้
ยัง
ไหมคะ
คือแน่นอนที่สุดเราถ้าหากว่ามีความจำเป็นจะต้องยืนยันเนี่ยเราอยู่และแม้กระทั่งผมว่าหลักฐานต่างๆครบวันนั้นผมไปนั่งคุยกันเตรียมตัวกันที่ไหนก่อนอะไรต่างๆเนี่ย
เอาเป็นว่าหลักฐานพร้อมใช่ไหมคะหลักฐานตรงนี้
มีพยานเยอะแยะ สำหรับเรายืนยันเจตนาหน้าที่สำคัญคือหารือใกล้ชิดกับทางด้านของผู้เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางด้านกองทัพตลอด
ค่ะ
มิได้มีอะไรที่ อย่างที่เขากล่าวหา